ดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมา ก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละคนที่เป็นล่ามนะคะ ว่าทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเอง โกรธแม่ทัพภาคสองที่ได้พูดที่คลิปออกมาก่อนหน้านั้นนะคะโกรธเนี่ย ดิฉันก็โอเคเข้าใจ ก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อ ท่านแม่ทัพภาคสองพูดอย่างเงี้ย ในเมื่อเราอ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องพูดแบบนี้แหละก็อย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลยคือพยายามจะทำความเข้าใจก่อนว่าเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านนะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ เป็นคุยโทรศัพท์กันเป็น มันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ ก็ ดิฉันก็รู้สึกว่า ดิฉันทำตามเขาเรียกว่าอะไร มีจุดมุ่งหมายมีประเด็นที่จะ รักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะแล้วก็รักษาอธิปไตยของเราไว้แล้วก็ประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็คุยด้วยความซอฟต์นะคะความนุ่มนวล ก็จริงๆแล้ว เวลาที่ คุยกันส่วนตัวเนี่ย แน่นอนว่าก็เรียก uncle เรียกหลานมันก็เหมือนคนในครม.นี่แหละค่ะทำงานมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะเรียกอาเรียกลุงเป็นปกติ นะคะแล้วก็ได้มีการคุยกันว่าจะยังไง ระหว่างคุยไปสักพักเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องของไทม์ไลน์ว่า ของกองทัพเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่า เขาก็บอกให้เปิดด่านอ๋อได้เลยเปิดพร้อมกันไหมจะได้เหมือนกับแสดงความสันติภาพว่าเราจับมือปุ๊บ แล้วเปิดพร้อมกันนะคะแล้วเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าโอ้เนี่ยไม่ยอมได้ยังไงเนี่ยไทยก็คือแบบยอมแล้วนะไม่ได้แบบต่อสู้ไม่ได้ฮึดฮัดอะไรขึ้นมาซะหน่อยก็คือพูดให้เขารู้สึกว่าโอ้ยเราก็ไม่เห็นทำอะไรเลยทำไมเขาถึงต้องแบบว่าไม่ได้ต้องไทยเปิดก่อนเดี๋ยวรอ5 ชั่วโมงแล้วเขาจะถึงจะเปิดตามเขาเป็นลูกผู้ชายนะเขาบอกจริงๆแปลมาไม่หมดเนาะเขาเป็นลูกผู้ชาย อะไรนะเขาคำไหนคำนั้นอยู่แล้วนะคะดิฉันก็บอกว่าแต่ก็ไม่แน่ใจเขาบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทีมทางกลาโหมก่อนเพื่อที่จะให้คำตอบพรุ่งนี้ คือวันที่มีประชุมที่บ้านพิษณุโลกที่นักข่าวไปเจอกัน พอประชุมเนี่ย ยังไม่ทันเลิกเลย ก็มี Facebook ออกมานะท่านฮุนเซน Facebook ออกมาว่า ถ้าประเทศไทยไม่เปิดด่านภายใน 24 ชั่วโมงจะ ปิดด่านหมดเลยนะคะ อันนี้นี่แหละที่ดิฉันรู้สึกว่าอ้าวทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะคะ ดิฉันพยายามจะพูดด้วยความใจเย็นนะคะเพื่อที่จะอยากทราบจริงๆว่าเขาต้องการอะไรว่าอะไรบ้างที่ เราอยากจะทำเพิ่มเติมให้ไหมหรือยังไงหรือจะคุยกันยังไงดีให้เกิดการต่อรองและเกิดสันติภาพไม่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันอันนี้คือความตั้งใจนะคะ ก็เสร็จแล้ว ท่านก็ย้ำในเรื่องของการเปิดด่านอย่างเดียว นะคะดิฉันก็ไม่กล้ารับปากเพราะว่าไม่แน่ใจว่ากองทัพพร้อมหรือไม่ นะคะ ก็เลยไม่รับปากแล้วบอกว่าเดี๋ยวประชุมพรุ่งนี้เสร็จจะบอกนะคะแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะว่าความต้องการของท่านจริงๆแล้วนะคะก็เป็นการ ต้องการ ความคะแนนนิยมในประเทศนะคะของท่านเองนะคะ โดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรนะคะก็การที่ท่านต้องการจะ มี popularity ในประเทศของท่านนะคะเพราะท่านก็เคยบอกดิฉันนะคะว่าท่านนายกก็เคยบอกไปแล้วว่า popularity เริ่มตกนะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อยากจะเรียก พลังตรงนี้นะคะซึ่งดิฉันก็หวังว่า ท่านจะได้คะแนนความนิยมเพิ่มนะคะแล้วก็อยู่ในสายตาของ โลกที่จับตามองอยู่ว่าเมื่อผู้นำสองท่านคุยกันนะคะใน ส่วนตัวนะคะแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยออกมาแบบนี้ แน่นอนละว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยนะคะ ก็ตามนั้นค่ะก็เข้าใจจะได้เข้าใจจุดประสงค์ว่าจริงๆเราเนี่ยเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพนะคะก็ไม่ทราบว่า จะเป็นหนึ่งในการทำให้ popularity ท่านขึ้นนะคะก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นค่ะ
แต่ประเด็นการสนทนาที่สังคมไทยจับจ้องคือในเรื่องของการที่บอกว่าแม่ทัพภาคสองไม่ใช่พวกเราตรงนี้เนี่ยท่านนายกมันเป็นเทคนิคในการสนทนาหรือว่า
ไม่ใช่พวกเรานะคะ เรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราเป็นฝั่งตรงข้ามมาอยู่แล้วการที่จะมาคุยอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องคุยพูดถึงกันไม่ดีอยู่แล้วแต่ที่ทราบเนี่ยที่ทำความเข้าใจกับว่าท่านแม่ทัพภาคสองพูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อทำความเข้าใจเขาเพราะว่าเมสเสจที่ก่อนที่จะคุยเนี่ย เขาพูดกับเราว่าคนที่แปลเขาพูดกับเราว่า ท่านฮุนเซนโกรธ ที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมาแล้วก็ว่าออกไปนะคะว่าเรื่องว่าไม่ยอมถึงลบก็ลบอะไรนั่นนะคะอันนั้นนะที่จริงๆแล้วฟังทั้งอันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่าเป็นประโยคแค่นั้นที่ตัดออกไป
ตอนนี้มีรายงานว่าจะมีการปล่อยคลิปเสียงเต็มๆมาเลยอีกตรงนี้เนี่ยท่านนายกคิดว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมคะโดยเฉพาะ ภายในประเทศเราเองเหมือนกำลังถูกยุยงให้รบกันเองอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็นี้แหละค่ะที่ไม่อยากให้คนไทยไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะกันกันไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทำให้ประเทศชาติสงบสุข อะไรเหรอที่จะทำให้ตรงการปะทะตรงเรื่องอาวุธนี้มันจบลงสักที ดิฉันก็อยากรู้ดิฉันก็ใช้ความสามารถในการที่คุยแล้วก็บอกว่ายังไงโอ้โหเนี่ยเอาเถอะยังไงให้ดิฉันกลับเพราะดิฉันไม่ยอมที่จะเปิดด่านอย่างเดียวไงบอกว่าถ้าจะเปิดเนี่ยเปิดพร้อมกับคุณมาเน็ตก็ได้ ดีไหมจะได้แบบเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันว่าโอเคเราเลิกทะเลาะกันแล้วนะเปิดด่านร่วมกัน อันนี้คือความตั้งใจนะคะแต่ท่านไม่ยอม นะท่านไม่ยอมท่านบอกว่า ท่านพูดอะไรนะอะไรโกหกกันบางทีฟังมันก็ไม่ค่อยทันมันมีล่ามแปลไปด้วยแล้วก็เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะก็บอกว่าอะไรนะบอกว่า ที่บอกว่าไม่เปิดเพราะว่าทหารโกหกอะไรนั่นน่ะพอทำท่านข้อมูลนี้มาดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลละเพราะว่าไม่ได้เป็นคนดิวตรงนั้นดิฉันก็โอเคงั้นพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่เรียกทุกคนมาครบหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยขอปรึกษาทางกองทัพก่อน ว่ายังไงนะคะก็เนี่ยแหละก็คืออย่างที่เล่าไป
แล้วแบบนี้จะคุยกันต่อได้ไหมครับ
ท่านนายกค่ะ
อะไรนะคะ
เป็นแบบนี้เนี่ยพูดแล้วปล่อยคลิปเนี้ยจะคุยกันต่อได้ไหมครับ
ก็ ไม่ทราบ
สันติเจรจายังใช้ได้
ท่านนายกคะจนถึงตอนนี้
กับเขาไหมคะแบบนี้
ก็ดิฉันจริงๆดิฉันก็ไม่ได้ จะไป เป็นคนที่จะไปท้าตีท้าต่อยอยู่แล้วนะคะท่านแต่ว่า ก็ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีการคุยส่วนตัวแล้วล่ะค่ะ
ท่านนายกครับวันนี้ถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลคุณกับตระกูลชินวัตรถือว่าจบลงแล้วไหมครับ
ดิฉัน ไม่ทราบนะคะว่ายังไงแต่ว่าก็ไม่ขอคุยส่วนตัวแล้วละกันเพราะว่าเรื่องก็จะมีปัญหาในเรื่องของการไว้ใจนะคะ
ท่านนายก
แสดงว่าหลังจากนี้เราไม่ไว้ใจ
คนที่แปลค่ะท่านนายกแปลเหมือนกับว่าท่านนายกพูดว่าอยู่ตรงข้ามคนละฝั่งกับแม่ทัพภาคสองในเนื้อหาที่แปลนะคะมันเข้าใจได้แบบนี้ท่านนายกจะต้องมีการทำความเข้าใจกับแม่ทัพภาคสองหรือว่ากองทัพไหมคะเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ
คนละฝั่งกัน
อันนี้ต้องเข้าใจเลยค่ะว่านาทีนี้เนี่ยถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกองทัพจริงๆอ่ะทำไมดิฉันต้องบอกว่ารอกองทัพ คิดก่อนว่าคิดยังไงในวันต่อมา ถูกไหมคะทำไมดิฉันต้องรอกองทัพก็ไม่ต้องรอสิแต่เพราะว่ามันไม่ใช่นะคะเพราะดิฉันบอกแล้วว่าคือประโยคแรกเนี่ยคือฉันเห็นคลิปแล้วเขาทำความเข้าใจว่า คือเขาเล่ากันมาเขาก็สุมกันมาเลยนะคะว่าโอ้โกรธมากโกรธมากที่เห็นคลิปนี้โกรธมากเอาตายละจะเพิ่มเรื่องไหมเนี่ยจะเกิดเรื่องไหมเนี่ยจะปัญหาจะมากขึ้นไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะดิฉันก็รีบทำความเข้าใจเขาก่อนว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแต่เวลาที่คนเรามาทะเลาะกันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละเลยไหมถ้าภาคสองก็เปิดเขาพูดเท่ๆไปเถอะก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยคือพยายาม play down ให้มันรู้สึกไม่มีอะไรจริงจังนะกับเรื่องนี้ เพื่อที่จะให้ประโยคต่อไปมันคือว่าเอ้ยแล้วยังไงต่อยูจะเอาอะไรหรออยากรู้ทำอะไรหรอที่ทำให้การสงบสุขเอ้ยเราก็พยายามจะ convince เขาพยายามจะคุยให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าอยู่ยอมเรื่องนี้ไอจะยอมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุยเรื่องการเปิดด่านเนี่ยกลายเป็นว่า พอมันมีเรื่องของอาวุธทุกอย่างเราก็แค่ จำกัดเวลาอย่างที่ทราบไปอยู่แล้ว นั่นแหละมันก็คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ